สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยนะครับผมสูตรเม็ดเดียวรูด งวดประจำวันที่ 5 พฤษภาคม 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผม ของวันที่ 5 นะครับผม ของวันที่ 4 นะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ 5 นะครับ ก็หลุดไปนะครับผมก็ต้องขอโทษ FC พี่น้องนะครับผม ตัวเลขแนวทางนะครับผมก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับผมก็เป็นเรื่องปกตินะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 5 นะครับผม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ 8 นะครับผม สำหรับสูตรเม็ดเดียวนะครับผม สำหรับ 8 นะครับผมก็จะมี 80 นะครับผม 81 82 83 84 85 86 87 88 และก็ 89 นะครับผม สำหรับตัวที่แอดมินชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมก็จะมี 81 นะครับผม 82 83 84 85 และก็ 87 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเพื่อเป็นตัวเลือก ให้กับ FC พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณา ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผมสำหรับ 8 นะครับผม ก็มีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับผมความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ 684 583 987 และก็ 982 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ